บ้าไปแล้วสติกเกอร์ยังเดิมสนิท Where Safety Come Fast
โอ้โห เอ็กเซนฮานะฮะ
<laughs>
คุณพ่อ รุ่นนี้มีเบาะ memory แบบนี้เลยเหรอ
ทั้งซ้ายและขวาครับ พูดไปใครจะเชื่อเอาเป็นว่าถ้าไม่เชื่อไม่ว่ากันไม่เชื่อไม่ต้องซื้อ Volvo 850 GLT นะครับตัวซีดานนะ4ประตูนะไม่ 61,300 กว่ากิโลสภาพเก่าเก็บเก่ากึกกึก เนี่ยครับดูเลยนะดูสภาพแป้นนะทั้งแป้นคันเร่ง นะครับแป้นเบรกแป้นวางเท้าดูเลยครับ
ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่
สภาพเขาอะครับลำนี้ใช้คำว่าเก่าเก็บของจริงเหมาะกับ คุณอาเหมาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ณวันนั้นอาจจะยังไม่ได้ครอบครองแต่ด้วยราคาณวันนี้มันลงมาแบบเบาหวิวเบาหวิว
คุณพ่อทำไมถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลย ทำไมไม่คลีนซิ่งเต็มระบบ
อันนี้ครับ จะบอกว่าขายตามสภาพที่เห็นทุกอย่างตามนี้ทั้งหมดนะแล้วก็ที่เลือกที่จะถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเพราะว่าเอาอะไรที่แบบชีวิตจริงๆเรียวๆเลยครับ
คุณพ่อ คันนี้ใช่ไหมที่คุณพ่อบอกว่าน็อตไม่มีขยับบ้าไปแล้ว
ถูกต้องครับ มา คนเล่นคนหาเขารู้กัน อ่ะดูเลยครับ อย่างที่บอกอาจจะยังมีฝุ่นอยู่บ้างนะแต่ดูนี่น็อตไม่มีขยับ อ่ะเดี๋ยวพี่เอาไปปืดๆฝุ่นให้ดูอ่ะโอเคไหมดูเลย เห็นชัดๆเลยนะ
ชัดแจ๋วเลยจ้า
นะครับแล้วรบกวนทีลงมาซอกเนี่ยลงมารางนี้เลย นะ ดูไล่ไปเลยนะ นี่ครับ ไอ้ฝุ่นอะไรอีกประเด็นนะโอเคป่ะแต่ต้องการที่จะเนี่ยไปด้านโน้นบ้าง นะแล้วก็เข้าไปหัวน้องหัวน็อตเลยนะจ๊ะไม่ต้องรีบลูกเอาสบายๆ
ได้เลยฮะ
มา นี่คือสภาพที่ น็อตไม่ขยับคือแบบว่าจุดสูงสุดของรถมือสองแล้วอะครับเนาะ โอเค มาว่ากันที่เครื่องยนต์กันบ้าง5สูบ20 วาล์วตัวนี้ 850 GLT ไม่มีเทอร์โบนะ ครับถ้ามีเทอร์โบแพงกว่านี้อีกเท่านึง นะราคาขายมือสองอะเนาะโอเค มา 163 แรงม้าเสียงหวานหวานแต่ก็ไม่แรงเท่าตัวที่เป็นเทอร์โบอ่ะต้องบอกอย่างนี้
จ้ะ
โอเคมาดูสภาพเครื่องเลย 20 วาล์ว นะจ๊ะ คันนี้ไม่มีการเก็บรายละเอียดอะไรให้เพิ่มเติมนะครับอันนี้แจ้งก่อนเลย นะครับ อันนี้คือตามสภาพนี้เลยแต่คำว่าตามสภาพนี้คือคุณได้แบบนี้เลยนะน็อตนี่ไม่มีขยับเลย นะครับ ลูกสาวเอ้ยเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ซอกด้านนู้นปื๊บปื๊บปื๊บไล่คัดนะไล่อะไรไปอีกทีแปะลูก
ได้เลยครับ
คือรถอายุขนาดนี้ครับตัวถังได้ขนาดนี้นี่กล้าบอกเลยครับว่าแบบสุดๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูภายในเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
แล้วคราวนี้จะว้าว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  ไม่เคยแก๊ส1,000,000%ถ้าพบว่าเคยแก๊สยินดีซื้อคืนเต็มจำนวน
ห้องเครื่องใหญ่มากเบ้อเร่อเลยฮะ
<laughs> จริงครับโล่งดีครับแล้วก็ พูดถึงเรื่องของการบำรุงรักษาหรือว่า maintenance นะเนาะจะบอกว่าอู่เฉพาะทางวอลโว่ถ้าเป็นในเมืองใหญ่ๆกรุงเทพโคราชเชียงใหม่ภูเก็ต ขอนแก่นพวกนี้เยอะแยะนะเรื่องนี้ไม่น่าห่วงอะไรการที่ ซื้อรถนะครับซื้อรถที่มีอายุซื้อรถเก่ารถสไตล์คลาสสิกแบบนี้ สิ่งที่น่าห่วงจริงๆมันคือเรื่องพวกตัวถังว่ามีชนมีพลิกคว่ำมีโน่นนี่นั่นอะไรมาหรือเปล่าแต่กับเจ้าลำนี้เอาว่าเห็นหน้าแบบนี้เดี๋ยวย้อนไปดูก็ได้นะน็อตไม่มีแกะ สภาพนี้คือแบบว่าบ้าไปแล้ว
ทรงมันคลาสสิก
นะครับแล้วก็ ไอเรื่องความปลอดภัยก็คือตามโลโก้เลยครับทุกชีวิตปลอดภัยใน VOLVO อ่ะ เล่าประวัติสั้นๆละกันตัวนี้คือขับเคลื่อนล้อหน้าตัวแรกของ VOLVO เขาเลยเนาะ สมัยก่อนตระกูล700 740 760ตระกูล900ก็940 960พวกนั้นเขาจะขับเคลื่อนล้อหลังเนาะตัวนี้คือตัวแรกของ ที่เขาทำมาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าซึ่งก็จะมีเครื่องยนต์ 2.3 นี่แหละเป็นมาตรฐานเป็นพื้นฐานที่เหลือก็จะเป็นตัวที่ตัวแรงก็คือตัวเทอร์โบอย่างที่พูดไปศึกษาเพิ่มเติมข้อมูลได้ใน Google นะครับแล้วก็ตัวแรงสุดเป็น T5R นะจ๊ะไอตัวนั้นน่ะโคตรแรงอะครับ อันนี้แรงสู้ไม่ได้บอกเลย
<laughs>
อ้าวนึกออกไหม
ฮะ
แต่อันนี้มันก็แบบพื้นฐานอะนึกออกไหมนะครับออปชั่นอ่ะดูเลย
จ้ะ
เบาะไฟฟ้า นะครับอ่ะดูว่าใช้งานได้อยู่นะดูนะเลื่อนเข้าเลื่อนออก ยก หลังนะครับแล้วก็นี่ยกสะโพกเห็นไหม นี่โอเคป่ะ
เอ
เข้าไปเลขไมล์อีกทีเลยลูก
ได้เลย
ไมล์ยังเป็นอนาล็อกอยู่เลยครับ 61,000 กว่าโลครับ สภาพเก่าเก็บของจริง ของจริงของแท้ไอ้เรื่องกรอบแตกอะไหล่บางชิ้นอันนั้นเรื่องแบบ basic basic เลยครับ วอลโว่ gen นี้ยังไงก็เจอครับเนาะส่วนสภาพเบาะลูกสาวมาถ่ายชัดๆตามสบาย หัวหมอนอะไรต่างๆยังสวยๆกลิ่นหนังแบบเตะจมูกมากอะนะ
ชอบมือจับประตูฮะ มือเปิดประตูฮะ
มือเปิดอันนี้นี่ไง เวลาเปิดก็ดึงเข้ามาเนี่ยนึกออกไหม
เท่มากเลยฮะ
940 ก็เป็น96 940 ก็เป็น
อืม
มาคราวนี้เข้ามาดูภายข้างหลังกันบ้างอ่ะดูเลยลูก แล้วเดี๋ยวเข้าไปบ่งบอกอะไรตามสบายนะ
จ้ะ
ดูสภาพหนังสภาพเบาะเขาโคตรสวยเลยครับ ถ้าเป็น T5R นี่ เคยเห็นขายกันเกือบเลข 5 ก็มีครับแต่อย่างว่าอันนั้นคือแบบสุดยอดจริงอันนั้นยอมรับเลยรถสะสมสุดๆนะครับ ถ้าโฉมเนี้ยตัวแวนจะ เป็นที่แพร่หลายกว่าตัวซีดาน โอเค
กลิ่นเบาะยังอยู่เลยนะฮะ
กลิ่นเบาะคือแบบเตะจมูกของจริงครับ นะจ๊ะ ล้ออะไรต่างๆก็เดิมๆโรงงานครับคันนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับคันนี้ ได้ใครก็แล้วแต่ที่ซื้อไปแนะนำนะเอาไปเปลี่ยนถ่ายฟัดชิ่งของเหลวโน่นนี่นั่นอะไรให้เรียบร้อยเปลี่ยนยางใหม่ๆแล้วแบบได้เก็บสะสมได้ใช้กันยาวๆ
หมวดทะเบียนยังหมวดเก่าอยู่เลยคุณพ่อ
แม่นแล้วแม่นแล้ว คงต้องย้ำอีกทีครับทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่ความรู้สึกเวลานั่งหลังพวงมาลัยนะครับหรือลูกสาวนั่งข้างหลังก็ตามเนาะ
ฮะ
ความรู้สึกมันแน่นปักปะ
สุดๆฮะ
นะนึกออกไหม <laughs> เข้าใจไหมมันไม่รู้จะพูดยังไงอะครับโอเคป่ะแต่เชื่อว่าคนหรือลูกค้าที่เขาหารถรุ่นเนี้ย หรือหาแบรนด์วอลโว่เนี่ยตระกูลเนี้ยตระกูลประมาณเนี้ยนะครับ ผมว่าเขาหาเรื่องของความปลอดภัยให้ชีวิตอะประมาณนั้นโอเคไหม
ฮะ กระจกไฟฟ้าใช้งานปกตินะจ๊ะ
ที่กดกระจกจะอยู่ตรงด้านหลัง ตรงมือซ้ายอะนะครับตรงใกล้ๆกับเบรกมือเนาะเหมือนเบนซ์ถ้าเป็นเบนซ์ที่อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ1 2 4นะจ๊ะ เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนอีกประตูมา
เปิดท้ายโชว์ของ
จริงๆมันไม่ได้มีอะไรโชว์หรอกครับแต่จะโชว์ว่าเฮ้ย แต่หนักว่ะหนักนะ
หนักฮะ
ขึ้นชื่อเหล็กวอลโว่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ มาจากประเทศเดียวกับกริปเพนครับ
<laughs>
นึกออกไหม
ฮะ
นี่นะครับ ประเทศเดียวกันกับ ผู้ผลิตกริปเพน
กิฟเพน
เอาไข่ไปส่งให้พวกแม่งครับ
<laughs> ปังมาก
ดีไหมครับ <laughs> ดีไหมฮะ <laughs> ดีไหมฮะแล้วก็นี่ดูนี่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 ไอ้พวกนี้ยังอยู่สภาพโคตรดีอ่ะ ดูดิ นะครับสงสีอาจจะมีร่องมีรอยบ้างนะครับเอาตรงไม่อยากทำจะขายตามสภาพนี้เลยครับมั่นใจว่าแป๊บเดียวปลิวแน่นอนครับ ตัวนี้ถังน้ำมันอยู่ขวามือนะจ๊ะสไตล์รถยุโรปชอบไว้ขวามือกันนะครับโอเค มาแล้วต่อไปไปดูซ้ายกันบ้าง นะครับ ยางติดรถมาเป็นมิชลินเนาะแต่ถามว่ายางมันดอกอะเอาจริงๆเลยยังหนาอยู่เลยแต่ว่าด้วยปีมันเก่าแล้วฉะนั้นอย่างที่พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปอะครับซื้อรถคันนี้ไปแนะนำเปลี่ยนยางนะครับเพื่อให้ได้ใช้ยาวๆขับเล่นหรือเก็บสะสมโน่นนี่นั่นต่างๆเนาะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรเต็มที่ไปเลยราคานี้ที่จะให้ไปไม่มีการทำให้นะครับอันนี้แค่แนะนำเนาะ
ถ้านั่งหลังซ้ายคือผู้บริหารนะเนี่ย
เอาจริงๆเลยนะจำไม่ได้ ยังไม่ได้ว่างเปิด Google เลยว่าสมัยป้ายแดงมันเท่าไหร่แต่น่าจะประมาณนะครับ850 GLT น่าจะประมาณ 1.7 ล้าน หน่อยๆนะครับ มาต่อ เพราะว่าถ้าเป็นตัว T5 น่าจะ2 ล้านกลางๆ อันนี้จากที่เคยอ่านมานะ อยากให้เห็นสภาพภายในสภาพเบาะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือกลิ่นนะครับ กลิ่นเบาะ เอาจริงๆนะบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ
ฮะ
นึกออกไหมกลิ่นเบาะกลิ่นภายในแบบนี้บางคนถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ผมชอบครับ <laughs> แล้วก็คิดว่าลูกค้าที่ซื้อก็คงชอบไม่งั้นถ้าไม่ชอบซื้อทำไม
<laughs>
คือมันจะมีความบางคนเขาจะบอกว่ามันเหม็น
ฮะ
นึกออกไหมมันเป็นกลิ่นน้ำยาฟอกหนังอะไรประมาณนั้นครับ นี่พี่จะชี้จุดสังเกตให้ดูนี่ดูนี่
อะไรอะฮะ
เห็นไอ้ที่เหมือนแตกๆนี่ปะ
อ่า
ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนเอาไว้กันแบบพวกกันหินกรวดหินอะไรพวกเนี้ย
กระเด็นใส่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ประมาณนั้นไอเนี่ยยังอยู่เลยอ่ะ
ฮะ
แล้วดูสภาพหนังดิอ่ะเข้าไปดูทีแล้วเดี๋ยวถ่ายข้างหน้าด้วยนะลูกนะ
จ้ะ
อันนี้คือขายแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการเก็บงานไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ให้ราคาแบบ เอาไปสะสมเอาไปปั้นต่อแล้วแบบ เอาว่าฟินน่ะ โอเคไหม ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่ความรู้สึกจริงๆนะครับอย่างที่พูดไปตอนนั่งในรถอะ เวลาขับขี่จริงๆไม่ต้องเป็นคนขับก็ได้ครับเป็นคนนั่งก็ได้ครับ นะ เวลาขับขี่เวลานั่งในรถแล้วมันรู้สึกว่า มันปึ๊กปึ๊กดีอะนึกออกไหมมันแน่นแน่นมันตับตับ นะครับแล้วก็ราคาที่พี่อ้นนะครับที่อ้นเนาะเรียกอ้นดีกว่าพอคิดว่าลูกค้าที่จะซื้อคันนี้เชื่อว่ายังไงรุ่นคุณอา แน่นอนนะครับเดี๋ยวราคาที่อ้นจะแจ้งคุณอาทั้งหลายเนาะ จะเป็นราคาแบบขายเน็ตเน็ตไม่ได้เปิดเผื่อต่อให้แบบเสียเวลากันทั้งสองฝ่ายเลยนะเอาว่าแบบ ไม่60,000 กว่าสภาพเก่าเก็บ body สวยๆน็อตไม่มีแกะสภาพเกินคำว่า1 ใน 100ครับมาเดี๋ยวมาแจ้งราคาครับ
กลิ่นอายของเศรษฐี 90 How much จัดเลยคุณพ่อ
130,000 บาทกลมๆเท่านี้เลยโอเค
โอเค
สิ่งที่ FC จะได้นะครับโอเคคันนี้ภาษีมีขาดต่อเดี๋ยวทางอ้นจัดการให้หมดโอเคป่ะ ในราคา130,000ต่อภาษีให้นะครับ แต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนยางไม่มีอะไรนะคือคันนี้อย่างที่บอกสภาพมันเก่าเก็บจริงๆได้มายังไงไม่ต้องถามครับเอาเป็นว่าหามาให้ได้แล้วกันโอเค
โอเค
นะครับแล้วก็ต่อมา ที่กล้าพูดเลยว่าสภาพ1 ใน 100อ่ะจริงๆน่าจะ1 ใน 500ด้วยซ้ำนะครับไมล์ 60,000 สภาพอย่างนี้กล้าพูดเลยครับหาไม่ง่ายและที่สำคัญที่สุดเป็นไมล์แท้ๆระบุเลขไมล์ลงในสัญญาซื้อขายด้วยนั่นแปลว่าสบายใจได้ตลอดชีวิตเนาะส่วนเรื่องของการรับประกันรถอายุขนาดนี้บอกเลยนะครับคุยโคตรจะชัดเจนภาษาไทยไม่ต้องแปลเนาะไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้นโอเคไหม
ฮะ
มีรับประกันการโอนแล้วก็รับประกันเลขไมล์แต่รับประกันเครื่องยนต์รับประกันเกียร์โน่นนี่นั่นอะไรพวกนี้อันนี้คือไม่มีนะครับไม่เหมือนรถที่แบบ เราขายกันทั่วไปอ่ะ
ฮะไม่ใช่รถปีใหม่ๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับโอเค 130,000 บาทกลมๆตามนี้ครับ
เบอร์โทรของน้องอ้น
คือถ้าเป็นคันอื่นนะครับ ผมอ่ะจะพูดว่าเบอร์โทรพี่อ้นนะครับอะไรเงี้ยนึกออกป่ะแต่ด้วยโง่เฮงเหล่าเต็งฮวงจุ้ยอะไรก็แล้วแต่ของเจ้า 850 ซีดาน GLT 2.3 ลิตร 20 วาล์วมัน 5 สูบนะ
ฮะ
ครับคันนี้เป็น 5 สูบนะอย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปเนาะเสียงมันจะหวานกว่า 4 สูบนิดนึงนะครับรุ่นนี้ไม่มี 4 สูบเนาะโอเค เบอร์โทรนะครับ 0814850000 ครับ เบอร์น้องอ้นครับ รถบ้านโลมาน้อยครับ กด Google Map มาครับ อธิบายไปก็ง่ายๆครับ พิมพ์ Google Map ครับ มันจะพามาถูกครับ อยู่ถนนรามคำแหงใกล้ๆกับ มีนบุรีละนะครับ อยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านบัวขาวครับ 174 เนาะ โอเค ย้ำอีกทีเบอร์โทร 0814850000 จ้ะ
ตรงปก1,000,000%นะคะคุณอา
สวัสดีจ้ะ